สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการผูกสแลนผมคิดว่าเมื่อได้ดูก็น่าจะเป็นประโยชน์ ผมเองก็เคยคิดว่าไม่เห็นจะยากเลยในการคุมสแลนให้แน่น ก็แค่มัดหัวมัดท้ายหลายๆจุดก็น่าจะเพียงพอ ไม่พอครับ เพราะว่าเวลาลมแรงๆเนี่ยสแลนจะกระพือ ยิ่งลมแรงมากก็ยิ่งกระพือแรง จะทำให้สแลนขาดง่าย อายุการใช้งานจะสั้นลง วิธีผูกสแลนให้แน่นและไม่ขาดง่าย ก็ต้องเพิ่มจุดยึดของสแลนเข้าไป ขั้นแรกเนี่ยก่อนที่จะทำการคลุมสแลนให้ใช้ลวดขึงระหว่างคานยึดทั้งสองข้างก่อน โดยแต่ละเส้นให้ห่างกันประมาณ 1 เมตร แล้วค่อยทำการคลุมสแลนจัดระยะความยาวให้เหมาะสมกับที่เราต้องการ ในพื้นที่ของผมเนี่ยตอนนี้ผมต้องการคลุมด้านข้างด้วย เพราะว่ามันเป็นด้านที่รับแดด หลังจากนั้นเราใช้ cable tie หรือว่าสายรัดพลาสติกรัดสแลนที่คาน โดยรัดถี่ๆยิ่งถี่ยิ่งดี เพราะสแลนเนี่ยจะมีการกระพือน้อยลง ยึดสแลนกับลวดที่เราขึงก็ยึดเหมือนเดิมครับ ให้ยึดถี่ๆใช้สายพลาสติกรัดยึดกับเสาให้แน่นทั้ง 4 เสา ส่วนปลายที่ยื่นออกมาด้านข้าง เราก็ขึงลวดระหว่างเสา แล้วก็รัดให้แน่นอีกครั้งหนึ่ง จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องขึงลวดด้านบนของสแลนโดยระยะห่างต่อเส้นเนี่ยประมาณ 1 เมตร ขึงให้ตึงนะครับ ขึงเพื่อจะช่วยไม่ให้สแลนเนี่ยกระพือเวลาโดนลม เพราะจะมีลวดเป็นตัวรองรับอีกชั้นหนึ่ง หลังจากนั้นลองทดสอบดูอีกครั้งนะครับว่ามีจุดไหนที่กระพือแรงๆ เวลาโดนลมพัด ก็ให้จัดการจุดนั้นให้เรียบร้อย ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีประสบการณ์ในการคุมสแลนจะช่วยให้อายุการใช้งานของสแลนยาวนานขึ้น และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ